ยี่สก ไซส์สวยๆไซส์กำลังดีเลยครับ สวัสดีนะทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่หมายคลอง6หน้าโรงพยาบาลธัญบุรีฝั่งตรงข้ามศูนย์วิจัยข้าว ผมก็ใช้เหมือนเดิมครับ ใช้ สุดทางเหยื่อ ก็ก่อนที่น้าจะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเล็กๆช่องนี้ครับช่อง Big สายโหดกระโดดงัด สายหน้าที่ผมใช้ก็เนี่ยจะประมาณนี้เบ็ด2ตัว เบ็ด2ตัวนะครับ สายหน้าก็จะประมาณนี้ จะประมาณนี้นะคงเห็นกันนะครับ เดี๋ยวเตรียมผสมเหยื่อ รอดูผลงานกันครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหมายรอบๆนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีน้าๆตกปลาอยู่ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับหมาย ก็ ตอนนี้เราลงเหยื่อชุดแรกไปแล้วนะครับ ก็มารอดูผลงานว่าเป็นไงครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มสิ่งที่เราตามหา มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ ปลาก็พอมีตอดกระตุกกระตุกนะครับ แต่ ไม่ลากได้แค่ตอดตอดแล้วก็เงียบ พอจะวัดแล้วก็เงียบ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ยี่สก ไซส์สวยๆไซส์กำลังดีเลยครับ อีกหนึ่งแต้ม มาอีกหนึ่งแต้มครับ เมื่อกี้ไม่ได้บันทึกไว้ นี่เพิ่งเปิดกล้อง มาอีกหนึ่งแต้มครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์สวยๆครับนี่ครับ มาครับหนึ่งแต้มไซส์สวยๆอวบๆน้องหมวยครับน้องหมวย ซ็อกเกอร์แล้วมั้ง มาอีกหนึ่งแต้มครับไซส์สวยๆเลยครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ก็ตอนนี้10 โมง กับเหยื่อถุงที่2ครับ ไซส์สวยๆครับนี่ครับมาอีกหนึ่งแต้มมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็กินอยู่เรื่อยๆนะครับไม่เงียบครับไม่เหงาครับ มาอีกหนึ่งครับของขาวขาว มาอีกหนึ่งแต้มครับไซส์สวยๆครับ นี่ครับไซส์สวยๆครับ อีกหนึ่งครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มครับอีกคันหนึ่งยังไม่ได้ปลดปลาเลยครับ นี่เลยครับมาพร้อมกันเลย เป็นหนึ่งแต้มครับ มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ มาอีกหนึ่งแล้วครับไซส์สวยๆ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่กำลังมาปรับปนกันไป ไซส์เนี้ยปวดจังเลยอ่ะ มาอีกหนึ่งครับ นี่ครับอีกหนึ่งแต้มไซส์สวยๆ แล้วก็นี่อีกหนึ่งแต้มครับมาถึงคลอง6แล้วกับอีกซักเกอร์ มาแล้วหนึ่งแต้มครับช่วงบ่ายบ่ายโมง ก็วันนี้ครับผมผลงานวันนี้ตั้งแต่ 7:30 ถึงบ่าย 2:30 นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ก็วันนี้เป็นเวลาบ่าย 2:30ก็ได้เวลาถอนสมอแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องตกปลาเล็กๆช่อง Big สายโหดกระโดดงัดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปสวัสดีครับ